โหนกระแสพระด่าก็อ๋อกูเห็นแล้ว ก่อนกูขึ้นไลฟ์สดกูนั่งดูโหนกระแสอยู่แป๊บหนึ่ง พระนั่งด่ากันพอกันทั้งคู่กูจะบอกให้ไม่มีใครดีกว่าไม่มีใครเลวกว่า เสมอกันด้วยความเลว มานั่งสำลอกตัวเองอยู่กลางรายการประชาชนชาวบ้านเขาเห็นกันหมดเสื่อมศรัทธากันหมดแล้ว มานั่งทะเลาะกันให้ฆราวาสเห็นโอ้ยกูเห็นแล้ว กูปวดกระบาลเลย แทนที่เป็นพระจะรักษาสมณะสาลูกของตน อยู่ในความสงบงบเงียบคุยกันด้วยหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผล แต่กลับมานั่งทะเลาะกันด่ากันมึงอย่างนั้นกูอย่างนี้มึงมันชั่วอย่างนั้นมึงมันอย่างนี้กูจะลากสันดานมึงออกมา มานั่งประจานตัวเองในกลางรายการหมดสภาพความเป็นพระ คนหนึ่งบอกมึงนั่นแหละปาราชิกมึงกับปาราชิกเหมือนกันมึงน่ะขาดไปตั้งนานแล้วมึงก็ขาดเหมือนกัน มานั่งสำลอกตัวเองมานั่งประจานความชั่วความเลวไม่เหมาะสมกับสมณะสาลูก โอ้ยกูเห็นแล้วกูแบบสลดสังเวชกับรายการโหนกระแสวันนี้มาก กูไม่ได้ด่ารายการนะ กูด่าเนี่ยกูตำหนิพระ ไปออกรายการไม่รู้เหรอว่ารายการโหนกระแสคนมันดูทั้งประเทศเขาจ้องจับพระอยู่ในเวลานี้ ทุกสายตาจับจ้องพระดีพระไม่ดีพระเป็นยังไง แต่กลับเอาพระมานั่งทะเลาะกัน แล้วก็นั่งตีกันไม่มีความสำรวมระวัง ไม่มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปไม่มีความสำนึกผิดชอบชั่วดีต่อพระศาสดาของตนเอง ไม่มีสติสัมปชัญญะในการรับและระงับยับยั้งวาจาของตน แทนที่อยู่กลางรายการจะสำรวมตัวเองแต่กลับมาซ้ำลอกตัวเอง ไม่มีความสำรวมแต่มีแต่ความสำลอก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พระตอนนี้กำลังเกิดปัญหามากมายแทนที่พระแต่ละรูปแต่ละนามไปออกรายการจะทำตัวดีๆศรัทธาฆราวาสญาติโยมเนี่ยเขาจะเสื่อมถอยเสื่อมหายกันหมดแล้ว ไม่ได้รู้เลยเหรอ ทำไมยังไปสำลอกตัวเองออกมา เป็นพระแบบนี้มันน่าเคารพนบนอบมันน่านับถือตรงไหน แทนที่จะมาออกมาชี้แจงมาให้เหตุมาให้ผล แต่กลับมานั่งใส่ร้ายป้ายสีกัน จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันเป็นลักษณะของการใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็มานั่งทะเลาะกันคนหนึ่งโฟนอินเข้ามาคนหนึ่งอยู่ในกลางรายการนั่งด่ากันกลางรายการทีวี โหนกระแส สลดสังเวช กูอิจหนาลาใจกูไม่แปลกใจทำไมฆราวาสญาติโยมทุกวันนี้มันถึงเลิกศรัทธาพระก็เพราะพระทำตัวแบบนี้ ทิดแย้มก็อย่างหนึ่ง ไอ้ทิดอาจก็อย่างหนึ่ง ล่าสุดพระ วัดม่วงกรุงเทพ สะสมเงินทอง ไหนจะทองคำอีก ไม่วายดันเอาพระลูกวัดกับพระเจ้าว่าสะสมเงินทองมากมายมานั่งทะเลาะกันกลางรายการไม่เห็นความผิดตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมถึงสำลอกตัวเองได้มากขนาดนั้น ถ้าเป็นกูนั่งอยู่ตรงนั้นนะกูจะติพระตรงนั้นเลยกูติจริงๆด้วย แต่กูจะติด้วยความเคารพนะนี่กูอยู่ในไลฟ์สด กูจะติแบบนี้แต่ถ้ากูอยู่ในรายการนะกูจะติแบบ กูจะติจริงๆ ท่านอยู่กลางรายการท่านไม่ทะเลาะกันได้ไหม ให้เหตุผลกันซึ่งกันและกันได้ไหม ท่านผมขอแล้วครับฆราวาสญาติโยมเขานั่งดูกันอยู่ทุกวันเนี่ยเหตุการณ์นี้มันทำให้ฆราวาสญาติโยมเสื่อมศรัทธาแล้ว ศรัทธาฆราวาสญาติโยมที่ยังไม่เกิดมันจะไม่เกิดนะครับท่าน ศรัทธาคนที่เกิดขึ้นแล้วมันจะเสื่อมนะครับ ท่านเห็นแก่ฆราวาสญาติโยมหน่อยไหมในฐานะที่ท่านเป็นพระ ช่วยคุยกันด้วยเหตุด้วยผลได้ไหม หรือเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวท่านเอาไปคุยกันส่วนตัวได้ไหมแต่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องการชี้แจงกันตามความเป็นจริงชี้แจงเฉพาะตามความเป็นจริงได้ครับได้ไหมครับอย่ามีโทสะอย่ามีอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันให้เฉพาะข้อมูลที่เป็นจริง เรื่องที่เป็นอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันวางครับ กูเห็นพระใช้คำว่ากูอดทนกับมึงมา20 ปีแล้วทำร้ายกูมาตลอดแสดงว่ามีความอาฆาตติดใจมาตลอดเวลา แล้วพระไม่ฝึกฝนขุดเกากิเลสตัวเองมีความอาฆาตพยาบาทได้ยังไง ทั้งคู่เลย พยาบาทด้วยกันทั้งคู่อาฆาตด้วยกันทั้งคู่มาดร้ายด้วยกันทั้งคู่จ้องจะทำลายกันด้วยกันทั้งคู่ เนี่ยนะพระ หรือสมณะแปลว่าผู้ที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างตัวอย่างแห่งความพ้นทุกข์ เนี่ยนะแบบอย่างความพ้นทุกข์พระคือสัญลักษณ์หรือธงชัยแห่งความเมตตา แต่มานั่งอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันกลางรายการโหนกระแสเนี่ยนะธงชัยแห่งความเมตตา กูเหนื่อย ทุกวันนี้กูต้องมานั่งแก้ไขสารพัดแก้ไขพยายามชักจูงให้คนศรัทธาในพระที่ดีๆแต่มึงดูพระตัวแทนที่ไปออกรายการโหนกระแส ทั้งสองรูป